ไปลองฝึกผสมท่ากันปะนะมีท่าวันนี้มีท่ามาฝากนะ มี สอง ท่า ท่าแรกก็คือ Grapevine นะครับ ท่าที่ สอง ก็คือ V step ไปดูกันไปดูกัน เดี๋ยวครูจะทำทีละท่าก่อนนะ ผสมท่ากันนะครับ Grapevine เสร็จแล้วก็ marching marching เสร็จแล้ว V step นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยๆเอาสองท่าผสมกัน เดี๋ยวไปเรียนกันก่อน ไปเรียนกันก่อนว่าผสมยังไง ไปดูกัน อ่าปะนะครับ ท่าแรกนะ ท่าแรกนักเรียนเราไปเรียน Grapevine กันก่อนอ่า Grapevine นะอยู่อยู่ฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเกินกล้องก็เลย Grapevine นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะเสร็จแล้วเราไปเรียน V step นะเรียน V step เก้าแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะทีนี้นักเรียนทำตามครูนะ นักเรียนทำตามครูลุกลุกทำตามครู เดี๋ยวครูจะสั่งแบบนี้ทำ Grapevine หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วครูจะสั่งท่าเพิ่มก็คือ marching นะครับ แล้วก็พอเสร็จ marching เสร็จครูจะสั่ง V step นักเรียนก็ก้าวขาออกไป V step พร้อมกัน โดยที่นักเรียนอันเนี้ยนักเรียนจะได้เรื่องจังหวะของการออกขาด้วยนะครับไปเรียนกันอ่ะพร้อมนะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเลยนะครับ จะได้ทำเป็นจะได้ทำเป็นนั่งดูไม่ดีไม่มีประโยชน์นะห้า หก Grapevine หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก marching หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก V step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก marching หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Grapevine หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก marching หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก V step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Grapevine หนึ่ง สอง ไม่ใช่ ห้า หก เจ็ด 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 แปด โอ้นับผิดแล้วเห็นไหม <laughs> ได้สองท่าได้สองท่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับตอนที่นักเรียนจะฝึกผสมนะครับ จะเห็นว่าจะต้องตัด marching ออกไป ถ้าผสมแล้วนะ ผสมเสร็จ หนึ่งทำ Grapevine เสร็จตัด marching ออก แล้วก็ใส่ V เลย Grapevine ปึ๊บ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  V เลยนะครับ V เลยเนี่ยก็เอา Grapevine บวก V Grapevine บวก V นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าเป็นท่าที่คุ้นชินกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ท่าที่แบบว่าอยากได้ท่านั้นผสมท่านี้ อยากได้ท่านี้ผสมท่านั้นนักเรียนคอมเมนต์ให้ครูหน่อยนะครับคอมเมนต์ให้ครูหน่อยว่า อยากให้เอาท่าอะไรมาบวกท่าอะไรนะครับหรือว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณจะทยอยมาเอาเคล็ดลับนะครับ เอา trick เล็ก trick น้อยนะครับ แบบนั้นแบบนี้เอามาลองให้เรียนลองได้ทำดูแบบเช้าๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ